ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาดูคุณสังเวียนกับคุณปิยมพรตัดกรีนคอสนี่ ถุงเท่าใด ถุงเท่าไหร่ราคาดีไหม ส่งโอ้ย โอ้ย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  ส่งห้างหรือว่าส่งหยัง ส่งห้างโอ้ยมีบ่มีแนวบ่สิปลูกให้ เอา เอา ไหม <laughs> ซื้อใหม่มาไหมแล้วซื้อใหม่มาไหมโอ้นี่ตีพีใส่เท่าใดน่ะแลกเท่าใด
10 โล
10 โล
โล
เอา 10 โลโลเท่าใด
โลละ30 บาท
เอาโลละ30 10 โลก็300แลกละ300ติ โอ้ได้ไปจากหมื่นแล้วซะนะ
โอ้ จะหา
อ่ะได้ไปจากหมื่นแล้ว
ยังบ่รู้ยา ว่าสัมภาษณ์ว่านะเอ๊ะเลยจะโค้ง
อ่า
ในห้องเดียวเนาะเอาจากอีกจะเท่าไหร่เนี่ย เอาไปเติมเอาไปใส่หุงที่อยู่บ้านคุณที่เขา เอ๊ะใส่เข่ง
ดูดูดู เขาเอิ้นอย่างก็กรีนคอสวะติ
คอสคิงคอส
อู้งามมีแนวมาอีกบ่ล่ะ
แนวมันมีแต่แม่ค้านี่น่ะตลาดมันบกว้างเท่าไหร่ใช่
ติ เอ้าบ่มีมุ้งทรงซะ
แนวมันเยอะอยู่
อืม
เฮ็ด13 โลเลยมนหัก แต่ว่า10 โลป่ะเนี่ย เอ๊ะเอาเข่งมาเก็บไปใส่ตื้มหุงบ้าน
5 โลกว่า
โอ้หนักกว่านั้นเนาะ ง่ายดีจังเนาะ
หักสาม
กรีนคอส
ใส่13ใส่13ให้เนื้อหักเหลือ10ใส่13
อันนี้โตไข่นอกบ่ติหรือไข่ ส่งบดเนี่ย
ให้หักแหลกก็เหลือ10 โล
ไม่ดาว
ฮะ
ส่งห้างบ่ติหรือว่าขายนอกก็ได้
เอาถ้ามื้อนั้นเขาไปขายนอกแล้วมันบ่ค่อยมีคนซื้อดอก
พี่บ่มีใครกินติ
เออบ่มีผู้กิน
โอ้ ไว้หรอ
มีผู้ส่ง
<laughs> กินแบบใดวะติ
แต่มันก็แซ่บอยู่ก่อนล่ะ
ว่าจะมาหาหมดกินจังได๋
เออแล้วกินดิบกับหรือกินสุก กินดิบติ
กินดิบ
อืมเป็นตะมันนี่จังหวะอายุมันได้เท่าจากมื้อ
เนี่ยมันจะ21 มื้อบ่เนี่ย22 มื้อบ่วันที่23อ่ะ
เพราะว่าเขาปลูกเดือนกว่าก็ล่ะ
หรือ
ไม่เพิ่ม3 อาทิตย์นึง
อ้าว20 กว่าวันนะบ่ถึงเดือนนะ
บ่วันที่23จะได้เดือน
อืม พอตัดอ่ะ
อันนี้มื้อนี่ก็ยังบ่มีมื้อให้เลยให้ตัดไม่ได้เลย
อ๋อ ต้องรอออเดอร์มาติแล้วมันสิอยู่ได้โดนมันไหนมันจังสิออกดอกอ่ะ
อันนี้มันอีกบ่โดนหรอก
หรือ
เพราะมันหล่อนยืด
กิโลละ30ติละเนี่ย
30
ก็ดีกว่าล่ะ หาโควต้ามาหลายๆ เนาะ
ว่าซั่นน่ะ มัน
ยาวต้องแต่งออก ออก แต่ที่มันคอยืดเขาต้องแต่งให้มันพอดีประมาณนั้นน่ะ
บ่
เอาคืบเดียวติ
มันเสียติ
บ่ หมายถึงว่าที่มันยาวหลายที่มัน
โอ้ ที่มันเป็นคอแล้ววะติ
เออ เออ
เก่ามันยาวจัง
ก็ต้องตัดออก
อันสุดที่ไปมื้อนั้นแม่ตัดออกจังก่อนอ่ะ มันยืด ตัดไปกะว่าพอดี อันนี้กะหล่อนยืดขึ้นอีกคือเก่า
ยืดแต่หัว
มันบ่ค่อยมีแดดอยู่ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันยืดเร็ว
โอ้
ยืดหาแข้ง
เห็นหอยห้างนั่นน่ะ เขาเลยเพาะเบี้ยไปให้เลี้ยงแล้ว
<laughs> เพาะเบี้ยไปเฮ็ดนั่น
เพาะเบี้ยแล้วหิ้มมาหูเนี่ย ไปเห็นหอยห้าง
บ่มี
โอ้ย บ่เป็นตาดอก เอาก็ล่ะ มีได้เท่าใดวะซั่น
หอยห้างเป็นใบสุดจังเลย
อ๋อ
เชื้อราดิ
ปลูกซ้ำหมู่เก่ามันก็สิเป็นแด่นะเนาะ ต้องเอาดินใหม่
บ่ ของแกบนบ่ใช่นั่น แกยังบ่ได้ซ้ำ
ติ
แกไปเปลี่ยนดินใหม่เลยอยู่ก็แต่มัน
แกบนของแกอยู่ อันนี้ก็บ่ให้ปลูกดินเก่าสิ ปลูกดินเก่าได้
ก็ได้ อยู่ที่เฮาเอาเชื้อราอยู่บ่ บ่ได้ลองเอารัดโซนมาซีดเบิ่งเนาะ มันจังบ่ยืดอ่ะ ค่อยว่า
รัดโซน
เออ พวกอันอย่างเฮาเอาไปหั่นอีลุยนะ
โตก็ลดฮอร์โมนลงไปหยัง
ค่อยบ่ได้ใส่เลย
ติ ใส่ปุ๋ยหยังล่ะเนี่ย
16 ก็ยังว่าชอบสีชมพูนะ กับ 30
เนอะ
ตะสัก ใส่สองเฮีย หมู่ใหญ่ใส่เฮียเดียวอีกต่างหาก
เออ
ว่าบ่ใส่ ใส่อะหยังวะ พาวเวอร์โก
นั่น โกหั่นน่ะ มันดี
พาวเวอร์โก
<laughs> มันบ่ยืดจังติ
ใส่ 30 นั่นก็ล่ะ
ฝนตก
นอกนั้นอย่างอื่นบ่ใส่ ใส่แต่ 13 โลกับแรกเอ๊ะ
แลก 3 โลเลยติ
เอามัน 2 โลครึ่งน่ะ แต่เพื่อน้ำให้เพิ่นไง มันเป็นน้ำลาย
กรีนคอร์ส โอ้ ถ้ามีโควต้ามาหลายก็ดีเนาะ อันนี้โควต้านี่ได้มื้อละเท่าใดเนี่ย
ตรงมุมถึงให้บอกน้องเฟิร์นมาให้แม่ตัดอะ เพราะว่ามัน ถ้ามันแช่ ถ้ามันน้ำมันจะอยู่ตรงตูดอะ แล้วมันแช่แล้วอะ มันเฮ็ดให้ผักเขาเน่า
น้ำขังอยู่อัน
สลิดน้ำไหมฉันนะ
บ่ตัดตูดมันเนาะ
ผักยามนี้หุ่งก็ลุ่งก็ลำหัวตัดตูดกันหมด
<laughs>
มันน้ำมันขัง
ตัดมื้อนี้เพิ่นให้ 500 โลเนี่ย
500 โล 3 5 15 เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
15,000 ว้าว โอ้ย แฮงจังอะ ตื่นเบิด <laughs> ได้มื้อละ 15,000 โอ้
ปลูกมาตั้งโดนได้มื้อละ 15,000
เออ จะ โอ้ ได้ 15,000 อันนี้ตัดไปนี่ โอ้ ได้ 2-3 หมื่นนี่อยู่หรอกวะเนี่ย เออ ได้หลายอยู่ คุ้มค่า
ถ้ามันมีตลาดมันก็ดี
ตลาดมันมาน้อย เออ ผู้ใดอยากสั่งมาเลย ให้หล่มสักสิปลูกให้